รักนี้ต้องเจียระไน ตอนที่ หนึ่ง ชมจันทร์นัดขายเพชรให้ลูกค้ารายใหญ่ ชมจันทร์ สิบแปด มงกุฎสาว มีนัดกับเสี่ยลูกค้ารายใหญ่ เพื่อนำสร้อยเพชรหายากมานำเสนอ พร้อมการันตีว่าเป็นผลงานการออกแบบของรติ ดีไซเนอร์จิวเวลรี่ชื่อดัง ที่เสี่ยชื่นชอบผลงาน โดยหารู้ไม่ว่าภัยร้ายกำลังจะเข้าใกล้ตัว ติดตามชมได้ในวันพุธที่ สิบเก้า เมษายนนี้ รักนี้ต้องเจียระไน ตอนที่ สอง รติกับชมจันทร์พากันหนีหัวซุกหัวซุน จู่ๆ โชคชะตาก็เล่นตลกให้สาว สิบแปด มงกุฎอย่างชมจันทร์ต้องตกกระไดพลอยโจร พร้อมดันตกเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์ที่รติกำลังถูกไล่ล่า จึงต้องเข้าร่วมมือกันหนีหัวซุกหัวซุน ออกอากาศให้ชมกันในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ เมษายนนี้